ปัญหาตอนนี้ฝุ่นควันยังวิกฤตมากจริงๆโดยเฉพาะในพื้นที่เชียงใหม่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่เชียงใหม่เกิดไฟป่าครับ10
ค่ะ ใช่
จุดติดต่อกันและทำให้ตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ยัง ค่าอากาศเนี่ยติดอันดับหนึ่งเนี่ยที่คุณภาพอากาศแย่ติดอันดับโลกเนี่ยนะฮะ มาเป็นสัปดาห์แล้วแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ไฟป่าได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือภาพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์ ไฟป่าในพื้นที่ของเชียงใหม่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้น่าเป็นห่วงจริงๆและที่สำคัญเรายังคงต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการที่จะทำงานแข่งกับเวลาทำงานแข่งกับไฟที่มันลุกลามยังหาจุดสุดท้ายไม่เจอเลยนะครับว่าจะไปอยู่ที่ตรงไหนก็นี่ถือว่าเป็นวันที่2ติดต่อกันแล้วนะครับในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุยเขตพื้นที่รอยต่อตำบลแม่เหียที่อำเภอเมืองนะครับกับตำบลบ้านโป่งที่หางดงเชียงใหม่เกิดไฟป่าพร้อมกัน10
ค่ะ
จุดคุณหน่อยแน่คุณผู้ชมฮะ
โอ้ค่ะ
คือทำให้ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยังต้องทำงานในการดับไฟป่าทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมแนวไฟเอาไว้ได้นะครับเนื่องจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหน้าผาสูงเข้าถึงลำบากแล้วก็มีกลุ่มควันหนาทึบไม่สามารถนำอากาศยานขึ้นบินเพื่อทำการโปรยน้ำเอาไว้ได้นะครับซึ่งช่วงเย็นวานนี้ ทัศนวิสัยเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นบ้าง เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำเฮลิคอปเตอร์นะครับบินขึ้นโปรยน้ำมากถึง15เที่ยวจนถึงช่วงค่ำเพื่อเป็นการป้องกันแนวไฟก็สามารถทำได้บางส่วนคุณดูสิฮะท้องฟ้า
อื้อฮือ
ที่เชียงใหม่ณเวลานี้ มันแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับแต่โดยรวม15เที่ยวก็ยังไม่สามารถดับไฟได้นะครับซึ่งวันนี้ถ้าหากทัศนวิสัย มันดีขึ้นก็จะมีการนำเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ขึ้นไปโปรยน้ำที่จุดหน้าผาสูงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนค่า PM2.5 นะครับค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในพื้นที่ช้างเผือกนะฮะในตำบลศรีภูมิตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยณเวลานี้อยู่ที่ 185 ถึง 195 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรรถที่สัญจรไปมาครับนี่คือช่วงกลางวันนะฮะ
ค่ะ
ต้องเปิดไฟกันขนาดนี้คุณคิดดูสภาพอากาศคนที่อยู่ที่เชียงใหม่ในขนาดไหนผมมี อาจารย์มีเพื่อนๆมีพี่ๆน้องๆอยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้หลายคนตอนนี้กำลังมองหาสถานที่อื่นเพื่อที่จะไปอยู่อาศัยแล้วนะฮะ
ค่ะ
อยู่ไม่ได้จริงๆนะครับแม้ว่าในตัวที่พักอาศัยเนี่ยจะมีเครื่องกรองฝุ่นเนี่ยแต่ว่าค่าฝุ่นขนาดอยู่ในบ้านเนี่ยยังขึ้นหลักร้อยเลยนะครับ ขณะที่ศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็รายงานค่า PM2.5 แบบรายชั่วโมงนะครับที่บ้านปางเฟืองตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวเมื่อตอน 6 โมงเช้าที่ผ่านมา อยู่ที่เท่าไหร่ 998 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรฮะ
จะทะลุพันอยู่แล้วคือมากกว่าค่าปกติเนี่ยเกิน20เท่าเข้าไปแล้วนะคะ
ครับ ก็เรียกว่าถ้าใครที่ติดตามแอปพลิเคชันนะฮะ IQ Air เนี่ยนะฮะ ก็จะทราบว่าเชียงใหม่เนี่ยติดอันดับหนึ่งเนี่ย ค่าอากาศที่แย่ที่สุดเนี่ยติดอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคุณไหนแน่นะ
ค่ะคือต้องบอกว่าการเข้าไปดับไฟป่าเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่สภาพอากาศเท่านั้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าดับไฟป่าก็ต้องเสี่ยงภัยเหมือนกันนะคะเห็นว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยพบศพของอาสาสมัครบ้านปงไคร้ค่ะ
ครับ โอ้นี่เป็นเรื่องเศร้านะฮะ
ใช่นายวิชัยทิมาคำนะคะอยู่ในตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นอาสาสมัครนะคะที่เข้าไปช่วยดับไฟในเขตอุทยานแห่งชาติขุนขานตรงนี้เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างบ้านป๊อกและบ้านปงไคร้ในตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมค่ะ ผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าไปร่วมกับชุมชนดับไฟป่าเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างอุทยานแล้วก็ป่าชุมชนตั้งแต่ช่วงเย็นของ30มีนาคมที่ผ่านมาและคาดว่า เป็นลมหมดสติเนื่องจากว่าสูดควันไฟเป็นจำนวนมากค่ะหลังจากนั้นเสียชีวิตนะคะระหว่างที่เข้าไปช่วยดับไฟป่าด้วยเพื่อทำแนวกันไฟ
ครับ
ในเขตอุทยานแห่งชาติขุนขานเพื่อไม่ให้เข้ามาในชุมชนนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะ
ครับผมด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยท่านก็บอกว่าจะให้การช่วยเหลือครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ย้ำถึงผู้ที่ต้องปฏิบัติการดับไฟป่าทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็มีการสั่งการด่วนให้นายอำเภอแม่ริมปภ.ของเชียงใหม่รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือสวัสดิการต่างๆของอาสาสมัครที่เสียชีวิตรวมทั้งคนที่ยังคงต้องทำงานอย่างหนักกันอยู่นะครับข้ามไปกันที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงระดมกำลังนะครับออกดับไฟป่าตามจุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้งได้มีการตามจับกุมผู้ที่ยังคง ลักลอบเผาป่าอยู่นะฮะยังมีอยู่นะครับแม้ว่าตอน่นี้ข่าวจะออกกันทุกวี่ทุกวันทุกพื้นที่ขอให้งดการเผาป่าไว้ก่อนแต่ก็ยังมีคนแอบลักลอบเผานะครับล่าสุดก็สามารถจับกุมได้ที่อำเภอแม่สวย2รายนะครับตอนนี้ผู้ว่าเชียงรายเนี่ยก็สั่งกำชับนะครับให้ขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งไปพูดคุยด้วยว่าแรงจูงใจที่เผาป่าเนี่ย
อืม คะ
ทำไปเพื่ออะไร
ค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันไม่ควรจะต้องมีความคิดเผาป่าแบบนี้เลยจริงๆน่ากลัวมากๆนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับในการสนับสนุนดับไฟป่านะครับโดยระดมกำลังมาจากหลายหน่วยงานทั้งปภ.นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทางกองทัพภาคที่3ก็มาสนับสนุนเพิ่มเติมทำให้ตอนนี้สามารถดับไฟป่าได้แล้วหลายจุดแต่ว่าบางจุดก็เนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนะฮะไม่สามารถบินเข้าไปได้เนื่องจากทัศนวิสัยในการมองเห็น ต้องใช้คำว่าย่ำแย่จริงๆเช่นพื้นที่ดอยจระเข้ที่อำเภอแม่จันทัศนวิสัยย่ำแย่มากๆนะครับซึ่งถ้าหาก พื้นที่อากาศมันเปิดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปดับไฟนะฮะได้บ้างนะครับในพื้นที่ตัวเมืองเชียงรายหลังจากที่มีการ จำกัดเขตนะครับทำให้ตอนนี้จุดฮอตสปอตนะครับที่เคยมีมากกว่า100จุดตอนนี้ลดลงใกล้เกือบหมดแล้วนะครับเหลือประมาณ25จุดเท่านั้นนะครับแต่ว่าทางอำเภอแม่สวยอำเภอเวียงป่าเป้ายังคงมีไฟไหม้เกิดขึ้นหลายจุดก็จะใช้วิธีจำกัดวงให้แคบลงเรื่อยๆเพื่อค่อยๆดับไฟให้หมดลงไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการสนับสนุนนะครับจากทางด้านของกองบิน 41 กองทัพอากาศขออภัยนะครับได้อนุมัติฝูงบิน 146 นะครับให้ตั้งอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองเชียงรายเพื่อสนับสนุนภารกิจในการดับไฟป่านะครับและการจับกุมผู้ที่กระทำความผิดนะครับที่เข้าไปลักลอบเผาป่าทำลายป่าเนี่ยในพื้นที่เชียงรายหลังจากที่มีการประกาศห้ามเผาไปตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์เรื่อยไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนนี้เนี่ยนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เชียงรายจับกุมได้แล้ว 11 คดีดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดได้แล้ว 15 คนด้วยกันนะครับยังคงต้องย้ำเตือนนะครับเรื่องของการ
ค่ะ
เผาไฟเผาพื้นที่การเกษตรเพื่อเตรียมความพร้อมเนี่ยนะฮะ ขอไว้ก่อนเลยนะฮะหยุดได้หยุดไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ น่าเป็นห่วงน่ากังวลมากจริงๆนะครับ
ค่ะ